ความรักเหรอครับผม
กับกับอุ้มเป็นไงคะ
เราได้มีปรึกษาเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นนางเอกช่องแล้วเรา
กับอุ้มครับ นี่คือ คือคือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าแบบว่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ย คือไอ้นี่เป็นถึงขั้นเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกว่าคือเป็นน้องที่สนิทกันครับผมอย่าเพิ่งคนเข้าใจจิ้นกันมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็สนิทกันมากแล้วก็ล่าสุดก็คือร่วมงานกับน้องในเรื่องภูตแม่น้ำโขงด้วย
เออ
อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ้าวแต่พี่เข้าใจมันตอบว่าเราเป็นแฟนกันนะ
เออ
อ่า
พี่เข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะ
เข้าใจอย่างนั้นจริงๆจริงๆไม่ใช่ครับใจเย็นๆเนาะ <laughs> ยังยังไม่ผมยังบอกได้ว่าผมยัง
โสด
โสดแต่ว่าไม่เต็มปากเต็มคำแล้วกันก็มีคนคุยอยู่
ตรงไหนมันไม่เต็มบ้าง
ก็คืออุ้มไหม
ตรงคำไหนไม่เต็ม
<laughs> คือคือเราเราเราเป็นคนเลือกเยอะแล้วเราต้องการมั่นใจในเรื่องเรื่องของความรักเรื่องของอะไรอย่างงี้มากมากครับ
เออ แสดงว่าที่ผ่านมาทุกคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นแฟนกัน
ยังไม่อยากให้เข้าใจอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ยังคือคือคือหมายถึงว่าเรื่องเรื่องคู่จิ้นเนี่ยคือคือเข้าใจว่าแฟนคลับเชียร์มากๆ
อืม
เออ
แต่ก็ก็อยากให้เชียร์คู่จิ้นคู่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานร่วมงานกับนักแสดงอื่นๆด้วยอะไร
เออ
อ่ะแล้วพอคนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันเราคุยกันไหมหรือว่ายังไง
อย่างเงี้ย ก็คุยกันได้คุยกับน้องไปกองก็เจอกันตลอดก็คือจริงๆน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีคนจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วคนที่เราคุยคนนั้นน่ะ ที่ไม่เต็มปากใช่อุ้มไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
แล้วเขาแล้วเขาเข้าใจ
โอเคเคลียร์
อืม
ไหมแล้วเขาเข้าใจไหมอย่างนั้นอะถ้าเรามี
แล้วอ่า
ฮะ
ข่าวกับอุ้มอย่างเงี้ยเขาตัวเขาเองอะคนที่เรา
หมายถึงว่า
เราต้องไปเคลียร์เขา
คนที่เราคุย
คือคือก็รู้อยู่แล้วว่านี่เป็นงานครับ
ไหมว่า
อืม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 ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
เออ
นอกวงการล่ะคะ
อ่าไม่บอกได้ไหมเรื่องนี้
เออ อ่ะ
แสดงว่ากับอุ้มก็ไม่ใช่แฟนนะ
<laughs> อ่าคือกับน้องเนี่ยคือต้องบอกว่าคือเราเราสนิทกันมากเนาะยังไม่อยากให้เข้าใจผิดไปถึงขั้นนั้น
เออ
แค่จิ้นแต่ไม่จริง
อ่า
ทำงานกันได้เออ
ทำงานกันได้
จิ้นจิ้นได้เลย happy